ลูกสาวนักเลง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านของนักเลง ชื่อเสียงเรียงนาม ไม่ว่าจะเป็นกำนันหรือวัยรุ่น แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ตาม ก็ยังต้องเกรงขาม ผู้ชายคนนี้ เป็นนักเลงที่มีประวัติมามากมาย ชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้ใครหลายคน กลัวและเกรงขามคนนี้มาก ผู้ชายคนนี้ ชื่อว่านายยอด นายยอด เป็นหัวหน้าของนักเลง หลายคนในหมู่บ้านแห่งนี้ นายยอด มีครอบครัวมีคนรัก คนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยา และลูกสาวอีกคน ลูกสาวของนายยอดชื่อว่านางบัว นางบัวซึ่งเป็นลูกสาวของนายยอด นายยอดคนนี้ รักลูกสาวคนนี้อย่างมาก นางบัวได้โตเป็นสาว ที่หน้าตาดี ทำให้หนุ่มๆ ในหมู่บ้านแห่งนี้สนใจนาง อยากได้นางเป็นภรรยาของตน ดังนั้นจึงทำให้นายยอด ซึ่งเป็นพ่อของนางบัว ไม่ชอบผู้ชาย ที่มาจีบนางบัวลูกสาวของตน เวลานางบัวจะไปไหนมาไหน นายยอดก็จะติดตามไปด้วย ไม่ห่างจากสายตา เพื่อที่จะคอยปกป้องนาง และก็ลูกน้องของนายยอดอีกหลายคน จะคอยดูแลนางบัวเป็นพิเศษ แต่ในใจของนางบัว ไม่ค่อยชอบที่มีคนติดตามตัวเอง เพราะนางบอกว่า ไม่อิสระในการใช้ชีวิตของนาง มีอยู่มาวันหนึ่ง นางบัวได้โกหกพ่อตัวเองว่า วันนี้จะไปหาเพื่อน แล้วนายยอดถามนางบัวว่า เพื่อนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพ่อไปส่ง นางบัวก็พูดกับพ่อตัวเองว่า ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ เดี๋ยวหนู ไปคนเดียวก็ได้ แต่นายยอดไม่ค่อยวางใจเลย สั่งลูกน้องให้ติดตามนางบัวไป เวลาไปไหนมาไหน พอนางบัวและลูกน้องหลายคน ได้เดินออกจากบ้าน แล้วออกเดินทาง ไปหาเพื่อนของนางบัว พอไปได้ครึ่งทาง นางบัวก็เลยมีความคิดว่า จะทำยังไงให้ลูกน้อง ไม่ต้องติดตาม ตัวเองไปที่บ้านของเพื่อน ดังนั้น เลยออกความคิด เพื่อที่จะตีห่างจากลูกน้องของพ่อ นางบัวเลยพูดกับลูกน้องว่า พวกเจ้ารอตรงนี้นะ เดี๋ยวข้าจะไปเข้าห้องน้ำก่อน ข้าปวดท้องอย่างมาก แล้วนางบัวก็ได้เดินเข้าไปที่ห้องน้ำ โดยที่ลูกน้องเฝ้าอยู่ข้างนอก แต่นางบัวหลบหนีออกจากลูกน้อง ไปโดยที่ลูกน้อง ไม่รู้ว่านางบัวออกไปแล้ว พอลูกน้องรอนาน ก็เลยเข้าไปดู นางบัวในห้องน้ำแต่ก็หาไม่เจอ แล้วก็พากันพูดว่าซวยแล้วเรา แล้วลูกน้องก็หายังไงก็หาไม่เจอ แต่นางบัว ได้หนีออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้ว แล้วพวกลูกน้อง ก็ไปรายงานตัวกับนายยอดว่าลูกสาว ของนายยอดได้หายตัวไป ทำให้นายยอดโกรธ พวกลูกน้องอย่างมาก ทำไมพวกเจ้าไม่ดูแลลูกของข้าให้ดี เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ พวกเอง แล้วนายยอด ก็ได้สั่งลูกน้องอีกทีว่า พวกเจ้าถ้าหาลูกของข้าไม่เจอ ห้ามกลับมาโดยเด็ดขาด ดังนั้น ลูกน้องหลายคนก็ได้ตามหา ลูกสาวของนายยอด ซึ่งเป็นลูกพี่ของตน แต่นางบัว ได้ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้ว แล้วนางบัว ก็ได้พบเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายลูกของนักเลง อีกหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่านายทอง แล้วนายทองก็ได้ถามนางบัวว่า แม่นางเจ้ามาจากไหน ทำไมข้าไม่เคยเห็นหน้า แล้วนางบัว ก็ได้ตอบนายทองว่า ข้าหนีออกมาจากบ้าน ข้าไม่อยากอยู่ที่บ้าน ดังนั้น นายทองก็พูดกับนางบัวว่า เอาแบบนี้ไหมแม่นาง เดี๋ยวแม่นาง ไปพักอยู่ที่บ้านของข้าก็ได้ ข้าแม่นางไม่มีที่ไป ดังนั้น นางบัวก็ได้ตอบตกลง ที่จะไปบ้านของนายทอง พอทั้งสองคนไปถึงที่บ้าน พ่อแม่ของนายทอง ได้ต้อนรับดูแลนางบัวเป็นอย่างดี แล้วก็ได้ถามเรื่องราว ที่นางบัวหนีออกมาจากบ้าน แล้วก็พูดคุยกันเสร็จ ก็กินข้าว พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วนายทองก็ได้จัดที่พักให้กับนางบัว ได้นอน พอถึงตอนเช้า นายทองก็ได้พูดกับนางบัวว่า แม่นางหนีออกมาจากบ้านแบบนี้ ทำให้คนทางบ้านเป็นห่วงนะ แม่นางจะกลับบ้านหรือไม่ เดี๋ยวข้าจะไปส่ง พ่อแม่ของนางสงสัยจะตามหา และเป็นห่วงแม่นางอย่างมาก พอทั้งสองคน ได้คุยเรื่องราวนี้ด้วยกัน จึงทำให้นางบัว ใจอ่อน ยอมที่จะกลับบ้านของตนเอง แล้วนายทอง ก็พูดกับนางบัวว่า เดี๋ยวข้าจะไปส่ง ไปถึงที่บ้านอย่างปลอดภัย ดังนั้นทั้งสองคน ก็ได้เดินทาง ไปที่หมู่บ้านของนาง พอทั้งสองคนไปถึงบ้านของนายยอด นายยอดซึ่งเป็นพ่อของนางบัว ก็ได้ดีใจอย่างมาก เมื่อได้เห็น ลูกสาวของตัวเองกลับมาบ้านแล้ว พร้อมกับมีผู้ชายคนหนึ่ง แล้วนายยอดก็ได้ถาม ลูกสาวตัวเองว่า เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใคร ทำไมข้าไม่เคยเห็น แล้วชายหนุ่มคนชื่อทอง ก็ได้ตอบนายยอดว่า ข้าเป็นคนหมู่บ้านอื่น ข้าเห็นนางเดินไปคนเดียว ข้าก็เลยนึกสงสาร และช่วยเหลือนาง แล้วก็ส่งนางกลับมาที่บ้าน เมื่อนายยอดได้ยินแบบนั้น นายเป็นคนดีจริง ดูแลลูกสาวของข้าอย่างดี ข้าขอบใจเจ้ามาก แล้วนายยอดก็ได้พูดกับนายทองว่า เย็นนี้ เจ้ารอรับประทานอาหารเย็น ที่บ้านของข้า เพื่อที่ข้าจะตอบแทนเจ้า ดังนั้น นายทองก็ได้ตอบตกลง แล้วก็ได้รับประทานอาหาร พร้อมหน้าพร้อมตากัน พอรับประทานเสร็จ นายยอดก็ได้พูด กับชายหนุ่มคนชื่อทองว่า ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ ข้าจะให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวของข้า เจ้าจะว่าอะไรหรือไม่ ข้าเห็นพวกเจ้าสองคนแล้ว รู้สึกตอนที่ข้าเป็นหนุ่มสมัยแต่ก่อน ตัวของข้าก็เลยคิดถึงอดีต ดังนั้นข้าก็จะให้พวกเจ้าได้แต่งงานกัน เป็นเนื้อคู่คนรักกัน แล้วนายทองก็ได้หันหน้า ไปมองนางบัว แล้วก็พูดว่า ข้ายอมรับ ข้าเห็นนาง ตั้งแต่แรก ข้าก็คิดชอบนางแล้ว แล้วนางบัวก็ได้พูดว่า ตัวของข้าเมื่อได้เห็นท่าน ข้าก็มีใจให้ท่านแล้ว ที่ท่านดูแลข้าเป็นอย่างดี ดังนั้นทั้งสองคน และพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย ก็ได้ติดต่อปรึกษาหารือ หาฤกษ์ยามที่จะจัดงานแต่งให้กับลูกของตนเอง ทั้งสองคน และทั้งสองหมู่บ้าน ก็ได้มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน และนางบัวกับนายทอง ก็ได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว นิทานสนุกสนุกลูกสาวนักเลง ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม